สวัสดีค่ะ ไป รับแม่แก้วกลับบ้าน อยู่ไหน ไหนอะ โอ้ โอ้ เจอแล้วลงไม่ได้ ไปด้วยไหมนี่
เออเนาะ
นะคะเดี๋ยว ข้ามไปก่อนนะคะเดี๋ยวลื่น ดูพ่อข้าม หนูจะลื่นไหมอะ ดูน่าจะให้พ่อจับไหม ยังมอม ฝนตกเล่นแบบสบายใจมากเลย หนู <laughs>
มา
ไป
มา มา
ยังถูไม่เสร็จอีกเหรอถูทั้งวัน
มาดิ
โอเค
มา มา
ไปดึงใบไผ่กินนะคะ
มา ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม
เคี่ยวขี่ไปเลอะๆอย่างนั้นแหละ ป้าจะจูงได้เหรอ จูงไม่ได้หรอก รอยแบบหืม
เอา เฮ้ย
ถอยมาเดี๋ยวก่อน ไอตอนขึ้นนี่แหละจะขึ้นทางไหนหรือเดินลัดไปตรงนี้เลย ฮะ เดินลัดไปลงขอบสระเลยบอก
เอา
ถอยมาก่อนคนสวย ลอยกินกินนะคะ ดึงกินแต่ใบอ่อนๆตัว
เฮ้ย
กิน
เฮ้ย
ทะเลาะกันแล้วพ่อกับลูก
เฮ้ย
<laughs> ตัวมีแต่ขี้โคลนอ่ะ มันก็ไม่มีแอ่งน้ำทำไมโคลนเต็มตัว
เอ้า
ฮะ
เนี่ย
ไม่ยอมให้ขัน อย่าดึง ถอยมา เอาไปละ ดึง ดึงไป ดูนะคะ ดูรอยเล่น
เอา
แอ่งน้ำก็ไม่มีทำไม ทำไมโคลนเต็มตัว
เอา เอา
โอ้ย สวยงาม <laughs> เดี๋ยว อย่าพึ่ง พี่แก้ว จะไปอย่างเดียวเลย ตัวยูหวาน
เอาถอย
ฮะ
ถอย
ตัวยูหวาน
เก็บดึง
เก็บ เก็บโซ่ก่อน เก็บโซ่ก่อน ดึงมา เออ เก่งมาก
เอา
นะคะ
ถอย
ความน่ารักของ แม่แก้ว ทำได้ทุกอย่าง
เอา
โถ่ ไปอาบน้ำอยู่บ้าน
เอา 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 ลง
กินดีๆนะมันลื่นนะน่ะ
โอ้ยจะลื่น
ลื่นนะ
มันลื่น เอาลงลง ลงเอา
อีกข้างนึงถอดออกว่ะ
เอาลง
พี่แก้วอีกนิดนึง ลื่น พี่แก้วเก็บ <laughs> ไปได้ ลงทางไหน ไปลงตรงนู้นน่ะ ตรงที่ไม่ลึกน่ะ ไป ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปรับข้างหน้านะคะ ไปนะ มากลับบ้านนะคะ โอ้ ถูจน ตัวมีแต่ขี้โคลน อ่ะ มาก็แวะ กลับก็แวะ จะถึงบ้านง่ายไหมล่ะ เอาขึ้นเร็วๆคนสวย คนสวยขึ้นมา อึ๊บ อืม ดูนะคะ ไป อืม ไปก่อน คนสวยออกหน้า เดี๋ยวตามไป ขึ้นมาได้นะคะ ไปเลย ไปบ้าน มาแล้วเราต้องไอ้นี่นะ ขี่รถนำหน้านะคะ แต่เราทิ้งระยะห่างมากไม่ได้นะคะ ให้เขาเดินตาม เสียงเดิน ไปแล้ว เดี๋ยว ตอนนี้ก็ ถึงขอบสระแล้ว เดี๋ยวเราไปรอตรงนู้น ตรงทางลาดยางเลยดีกว่า เดินมาแล้ว
ลงไม่ได้ อันตราย
ลงน้ำไม่ได้นะคะ อันตราย โอ้ย้อนแสงตะวัน ไปแล้ว จะถึงบ้านแล้ว คนสวย เดินเร็วมากเลย คิดถึงบ้านแน่เลย นานๆออกบ้านทีนึง พ่อเรียกดึงสายน้ำให้หน่อย ดึงสายน้ำให้พ่อหน่อย ถึงบ้านแล้วอาบน้ำ <laughs> นอนเรียบร้อยอาบน้ำ อาบน้ำก่อน เดี๋ยว ก็ให้พ่ออาบน้ำให้แม่แก้วก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ คอยดู ว่าพ่อจะเอาแม่แก้วมาหาเมษาไหม หรือจะปล่อยให้เมษาออกข้างนอก เดี๋ยวเรามาลุ้น กันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ